กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ F kumkrongtv นะฮะ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ตัวผมนะฮะ แต่ผมติดอยู่ในบั๊กในตัวนี้นั่นเองนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าผมได้แท่นความเก่งอะไรอันดับหนึ่งอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แต่ว่า เห็นชื่อไหมฮะ หล่อจังอยู่ข้างหลังนะมันบั๊กอยู่ใต้ดินนะ ผมออกไม่ได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราไม่ได้มาทำอะไร เราจะมาสุ่มกันมาดูกันว่าจะได้ตัวเทพหรือเปล่านะ เราจะมาสุ่ม 10 ครั้งกันต่อเลย เรามีทั้งหมด 2,500 เพชรเท่านั้นเองนะฮะ ขอบอกก่อนเลยว่าดิจิมอนเนี่ย เก็บเพชรยากกว่าโปเกซาก้าหลายเท่ามากๆเลยนะฮะ ต้องแบบเก็บออมมากเลยทีเดียว ต้องแบบจัดสรรปันส่วนให้ดีเลย ไม่งั้นเพชรหมดไม่มีเหลือทั้งสิ้นเลยนะ อย่าไปรอช้า มีน้องคนหนึ่งนะ บอกผมว่าให้วิ่งจงกรมเนี่ยรอบ10รอบนะฮะ แต่ว่าสงสัยคงวิ่งไม่ได้แล้วนะ มันติดบั๊กอยู่ใต้ดินนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลองสุ่มเล่นๆกันดูดีกว่าฮะ มา จัดกันก่อนเลย เข้าไปที่บิดไข่ฮะ มาเลย บิดไข่ระดับสูง บิดไข่ขั้นสูงนะ มันใช้ศัพท์คนละศัพท์กันนะ นี่ แต่ว่าดิจิมอนเนี่ยคือมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันใช้แค่ 5,000 เพชรมันก็ได้ตัวเทพแล้วนะ แต่ว่าเรื่องหาเพชรนี่มันยากจริงๆฮะ ถ้าเป็นไปได้ผมเอาแบบเดิมดีกว่า หมื่นเพชรหน่อยๆ ได้ตัวเทพ แต่ว่าเก็บเพชรง่ายมากๆนะต่อวันเนี่ย อันนี้มันรู้สึกมันเก็บเพชรยากมากๆเลยนะ ถ้าไม่ติดอันดับนะ สู้พวกเติมไม่ไหวเลยนะ เขาเติม V13 14 กันเละเทะเลย <laughs> ผมนี่ V0 นะเกมนี้ ไม่เป็นไรอย่าพูดพร่ำทำเพลงมากมายกดเลยมาดูกันจะได้ตัวอะไรบ้างมาแล้วฮะโอ้โหสีชมพูฮะสีชมพูออกมาตัวอะไรครับ มาตัวอะไรโอ้โห <laughs> โอ้โหน้ำตาไหลกันเลยฮะเจอตัวนี้ ผมมีแล้วนะจริงๆผมมีแล้วไอ้ตัวเนี้ย จริงๆไม่ได้อยากได้อะไรเลยเนี่ยผมมีแล้วด้วยตัวเนี้ย เสียดายฮะเสียดายจริงๆมาไม่เป็นไรลุยกันต่อเลยดีกว่า อีกสักตัวโอ้โหสีฟ้าสีฟ้าตัวอะไรเอ่ยตัวกากแน่นอนได้อย่างนี้ <laughs> ตัวอะไรโอ้โห เซ็งอีกแล้วให้แต่ตัวกากๆตัวหาง่ายๆฮะอันนี้ก็หาง่ายๆเลยลงด่านก็มีให้นะเซ็งเซ็งเซ็งอย่างนี้เซ็งหมด เละเทะอย่างนี้ <laughs> โอ้อยากจะได้ตัวเทพกับเขาบ้างนะจะได้เอาไปลงด่านลงอะไรเอาไว้ตีคนอื่นบ้างนะเรามีแต่ตัวกากๆสู้ใครเขาไม่ได้เลย ไหนดูซิไอ้ตัวเอาอีกตัวมาครับสีชมพูสีชมพูอีกตัวมาเมกามาฮะเมกาอย่างนี้ต้องเมกาแล้ว โอ้ย โอ้ได้ดีขึ้นมาหน่อยฮะได้ร่าง3ร่างสมบูรณ์นั่นเอง อ๋อนี่มันมีบอกอยู่ <laughs> มีร่างช่วงเติบโตร่างวัยรุ่นโอ้โหช่วงวัยรุ่นนี่เฟี้ยวมาก <laughs> ช่วงวัยรุ่นด้วยนะช่วงร่างสมบูรณ์นะอันสุดท้ายอ่ะร่างสุดยอดโอ้โห จัดไปฮะจัดไปเราได้ร่างสมบูรณ์มานะโอเค มาดูอันอ้าวมาอีกตัวฮะมาอีกตัวสีชมพูอะไรตัวอะไรฮะเมกามาอีกตัวมา ร่างสมบูรณ์มาอีกตัวขอเถอะอ้าวลิลลี่ฮะลิลลี่ลิลลี่ครับลิลลี่ <laughs> พอดีเลยนะอยากจะไปจับเหมือนกันแต่ไม่ต้องไปจับแล้วนะเดี๋ยวเราเอามาไว้ เขาเรียกว่าอะไรอะเอามาปั้นเลยฮะตัวนี้เราเอามาปั้นเลยเดี๋ยวเข้าไปดูนิสัยก่อนว่านิสัยดีหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้ปั้นกันเลยฮะมาดู skill ซะหน่อยขนาดต่อสู้เพิ่มให้ตัวเอง 5% โจมตีเวทมี 40% อัตราทำให้ศัตรูที่โจมตีตัวเองติดพิษโอ้โหสุดยอดมากฮะลิลลี่เรา กระโดดขึ้นมาโรยเกสรดอกไม้ไปยังศัตรูมี 40% อัตราทำให้ศัตรูติดพิษและใน2 turn จะลดเป้าหมาย 15% ป้องกันกายภาพโอ้โหเขาดูเขาเขียนงงๆนะ <laughs> ป้องกันเวทและอะไร 10% อัตราแม่นยำ skill โอเค อะไรเนี่ยยืดออกด้วยหนามอันแหลมคมทิ่มแทงศัตรูสร้าง พืชเวทเสียหายและมี 40% อัตราทำให้ศัตรูติดพิษ <laughs> รู้สึกภาษาไทยนี่เขาจะเรียงไม่ค่อยถูกนะคำศัพท์เนี่ยในแสงสว่างอะไรเนี่ยวาดกลิ่นดอกไม้กลุ่มหนึ่ง กลายเป็นเสี้ยวดวงจันทร์โจมตีศัตรูสร้างคุณสมบัติล้มเวทเสียหายและทำให้ศัตรูติดพิษโอ้โหสุดยอดมากมาดู ulti ของมันกันดีกว่า ทำให้กำไลกีบดอกไม้กลายเป็นปืนยิงระเบิดพลังออกไปสร้างพืชเวทเสียหายและทำให้ศัตรูติดพิษโอ้โหสุดยอดมากอะสุดยอดจริงๆโอ้โหสุดยอดฮะนี่ถ้าไม่ได้ลิลลี่นี่ร้องไห้เลยนะโอ้ยังดีได้ลิลลี่มานี่สรุปเลยฮะ ได้บัตรจับระดับสูงมา1ใบแล้วก็ชิปวีมอน5ชิ้น แล้วก็ลิลลี่แล้วก็โปเกมอนอีก2ตัว3ตัวกากๆ <laughs> โอเคแต่ถึงจะได้ลิลลี่มายังไงรอบนี้ก็ เจ๊งอีกแล้วนะฮะโอ้โหเซ็งเซ็งเฮ้ยไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงไม่ได้ฮะเข้าไปดูลิลลี่ก่อนเลย ไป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 ดูลิลลี่กันนี่ลิลลี่โอ้โหค่าพลังขึ้นมานี่อยู่อันดับ4เลยนะทำเป็นเล่นไป โอ้โหบวกความอึดนะฮะทั้ง def ทั้ง special def เลยสุดยอดฮะลิลลี่ลิลลี่สุดยอดมากลูกสมมาตร skill เป็นอะไรเนี่ยเป็นเวทเหรอ โอเคฮะเป็นเวทหมดเลย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เพิ่มความสัมพันธ์เลยมาโอ้โหความสัมพันธ์กับหมาป่าพอดีเลยนะฮะไอตัวนี้ ปั้นเลยฮะไม่ต้องชักช้าลีลาอะไรทั้งสิ้น ปั้นเลยปั้นพื้นฐานเอาไว้ก่อนเลยนะฮะปั้นโชว์เลยโอเคได้ความอึดเข้ามาด้วยถือว่าโอเคมาก นี่ ปั้นพื้นฐานเอาไว้ก่อนเลย อ้าวมาขาดลูกแก้วซะด้วย โอเค ได้ละ ปั้นไปเลยฮะ ปั้นไปเลยอย่างนี้ ชิวๆสบายๆฮะ โอ้โห โชคดีมากเลยนะ เมื่อวันก่อนนี่เห็นลิลลี่โผล่มานี่ผมกะจะไปจับแล้วนะ ดียังไม่ได้ไปจับ โอ้โห ถือว่าดวงดีจริงๆ ใช้ได้ใช้ได้ โชคดี ยังโชคดีอยู่ยังโชคดีอยู่ สุ่มให้หมด อันไหนเป็นพืชเนี่ย นี่เป็นพืช เดี๋ยวผมขอดู skill อีกรอบนึงแล้วกันว่าส่วนมากมันเป็นอะไร เป็นพืชนะฮะ มี skill ลมมันเดียว โอเค งั้นเราใช้เป็น skill พืชละกัน บวก2ซะด้วย โอ้โห เป็นไง 14,000แล้วนะฮะ 14,000แล้ว จะเท่ากับ ตัวอากุมอนแล้วนะ โอ้โห ไวจริงๆ ลิลลี่ของเรา มา อัพระดับฟิวชั่นด้วย เรียบร้อยฮะ โอ้โห ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ อย่างนี้แจมๆฮะ อย่างนี้แจมๆ อุ๊ย มังกรใครบินผ่านหน้า <laughs> ตัวอย่างใหญ่ เดี๋ยวขอล็อกลิลลี่ไว้ก่อนละกัน โอเค ดูซิมีโปเกมอนอะไรน่าจับมั่งวันนี้ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยนะ ท้องฟ้าแจ่มใสมาก จับตัวฟรีไปก่อนเลยละกัน โอ้ยไม่ได้อีก <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ได้เท่านี้นะ อ้าวลืมรับรางวัลนะ โอ้โห ได้เพชรอีกแล้ว ไม่มีรางวัลสุ่ม10ครั้งเหรอเนี่ย โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวรอ EP หน้าได้ตัวเทพอีกตัวแน่นอนนะ รอติดตามชมกันได้เลย โอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ